ผมปรีชาคงศรีครับผู้อำนวยการเขตประเวศ นวัตกรรมที่ผ่านมาเนี่ยที่เรานำเสนอเนี่ยคือความสำเร็จของการพัฒนานวัตกรรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของหน่วยงานโครงการน้ำดื่มสะอาดปลอดภัยในโรงเรียนประเวศ District Water Data กระบวนการมีส่วนร่วมก็ของคุณครูนักเรียนแกนนำผู้ปกครองนักเรียนเข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจคุณภาพน้ำดื่ม โดยใช้ชุดทดสอบ เชื้อโคลิฟอร์มแบคทีเรีย อ สิบเอ็ด รายสัปดาห์ แล้วก็รายงานผลการตรวจสอบให้สำนักงานเขตประเวศรับทราบและนำผลการตรวจคุณภาพน้ำมาทำเป็นแดชบอร์ดบนเว็บไซต์บนเว็บไซต์ของสำนักงานเขตนะครับเพื่อให้ดูระบบออนไลน์ได้ ตัวชี้วัดที่หนึ่งก็คือกระบวนการมีส่วนร่วมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการตรวจ ตรวจสอบคุณภาพน้ำดื่มของโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครในพื้นที่เขตประเวศทั้ง สิบหก โรง รายละเอียดการดำเนินงานก็คือกระบวนการที่มีส่วนร่วมของการนำกลุ่มเป้าหมายซึ่งประกอบด้วยคุณครูนักเรียนแกนนำผู้ปกครองนักเรียนเข้าร่วมตรวจคุณภาพน้ำดื่มรายสัปดาห์ โดยใช้ชุดทดสอบตรวจหาเชื้อโคลิฟอร์มแบคทีเรีย อ สิบเอ็ด และนำผลการตรวจคุณภาพน้ำดื่มแดชบอร์ดบนเว็บบนเว็บไซต์ของเขตประเวศเป้าหมายที่หนึ่งเนี่ยกระบวนการเนี่ยผลลัพธ์ก็ได้หนึ่งกระบวนการคือครบถ้วนนะครับตัวชี้วัดที่สองก็คือร้อยละความพึงพอใจของการของผู้ใช้นวัตกรรมระดับมากขึ้นไปไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ รายละเอียดการดำเนินงานก็ผู้ใช้นวัตกรรมก็คือคุณครูนักเรียน ผู้ปกครองนักเรียนตอบแบบสอบถามความพึงพอใจแบบระบบออนไลน์นะครับสองร้อยห้าสิบชุดโดยใช้ Google Form เป็นเครื่องมือในการทำแบบสอบถาม แบ่งระดับความพึงพอใจเป็นสี่ระดับคือมากที่สุดมากน้อยน้อยที่สุด เป้าหมายก็ร้อยละความพึงพอใจของผู้ใช้นวัตกรรมระดับมากขึ้นไปไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบผลลัพธ์ได้เก้าสิบนะครับเราถือว่าเราผ่านนะครับตัวชี้วัดที่สามคือการสร้างความเชื่อมั่นในคุณภาพน้ำดื่มให้กับกลุ่มเป้าหมาย ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการนำนวัตกรรมไปใช้ รายละเอียดการดำเนินงานก็ผู้ได้รับผลกระทบจากการนำนวัตกรรมไปใช้ก็คือคุณครูนักเรียนและผู้ปกครองนักเรียน ตอบแบบประเมินความเชื่อมั่นระบบออนไลน์นะครับสองร้อยห้าสิบชุดโดยใช้ Google Form เป็นเครื่องมือในการทำแบบสอบถามแบ่งระดับความพึงพอใจเป็นสี่ระดับเชื่อมั่นมากที่สุดเชื่อมั่นมากเชื่อมั่นน้อยและเชื่อมั่นน้อยที่สุดเป้าหมายก็สร้างความเชื่อมั่นในคุณภาพน้ำดื่ม ให้กับกลุ่มเป้าหมายผู้รับผลกระทบจากการนำนวัตกรรมไปใช้นะครับระดับมากขึ้นไปไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบผลลัพธ์ก็ได้ร้อยละเก้าสิบสองนะครับก็ถือว่า เขตประเวศเราพัฒนานวัตกรรมตัวนี้ได้ดีนะครับแล้วก็มีการยืมแรงนะครับกับนักเรียนกับคุณครูกับผู้ปกครองนะครับที่จะมาช่วยรายงานนะครับซึ่งเขาเป็นผู้ใช้จริงๆนะครับขอบคุณมากครับ
นวัตกรรมดังกล่าว ถือว่าเป็นการเพิ่มความถี่ในการตรวจเฝ้าระวังคุณภาพน้ำดื่ม สร้างความเชื่อมั่นให้กับครูนักเรียนผู้ปกครอง ในการบริโภคน้ำดื่มที่สะอาดปลอดภัยได้มาตรฐาน มีส่วนร่วมในการตรวจสอบคุณภาพน้ำดื่ม แสดงผลผ่านแดชบอร์ดเว็บไซต์สำนักงานเขต นำข้อมูลไปแก้ไขปัญหาคุณภาพน้ำดื่มได้